เรียกว่าการรวมตัวของเหล่าเดอะสตาร์ในวันนี้นะคะ สร้างสีสันความสนุกให้เหล่าแฟนคลับได้อิ่มเอมความสุขกันทั่วหน้าเลยละค่ะ และงานนี้ถึงแม้ว่าหนุ่มฤทธิ์เรืองฤทธิ์จะไม่สามารถมาร่วมงานได้ แต่ก็ยังมีคำอ้อนหวานๆโฟนอินมาในงานด้วยละค่ะ
ฮัลโหล
โอ้ย
หมอมันเรียนหนักจริง
คุณตามไปอยู่กรุงเทพตั้งนานอ่ะทำไมพูดไทยไม่ชัดล่ะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนิดมึงพูดชัดตายนิด Excuse me. Sorry man. What you say?
ไม่พูดอะไรเลย <laughs> วันนี้ก็มีคนที่ซื้อเสื้อ
พี่ ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้เป็นที่คนอื่นแล้วล่ะ เป็นที่พี่เองครับผม
วันนี้มีคนซื้อเสื้อ Limited Edition ของฤทธิ์ไปมากมายนะฮะอยากจะกล่าวอะไรกับผู้ใจบุญเหล่านั้นบ้างครับ
มากมาย
พี่อะไรนะครับ
พี่อาจจะพูดไม่รู้เรื่อง
ช้าช้าชัด
เจ้ามีคนซื้อเสื้อเจ้าหลายเลยเด้อ
อ๋อ
รู้เรื่องเลยไหม เจ้าสิว่าอันหยังกับเพิ่นเด้อเลย
โอ้ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ช่วยสนับสนุนเสื้อของฤทธิ์กับ A to Z นะครับก็ ขอบคุณที่แบบถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปก็ยังอุดหนุนทำบุญด้วยกันอยู่นะครับก็ ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ นั่นแหละน่ารักจุงเบย
เอาเลยจ้าพี่ว่ารีบไปนอนเถอะ